จะบอกว่า step เนี้ยรอหมอนานมาก รอหมอ สอง เดือนนะคะ แต่วันที่แบบโอเค เรารอครบ สอง เดือนแล้ว step เนี้ยเราได้ไปเจอคุณหมอในโรงพยาบาลแล้ว ทุกอย่าง process มันจะเร็วมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่อง GiftPanitta นะคะ วันนี้กิฟจะมาเล่ารีวิวประสบการณ์ที่แบบไปหาคุณหมอที่อเมริกานะคะ จริงๆ แล้วกิฟเคยทำคลิปหนึ่งแล้วแหละ ที่แบบรีวิวว่าไปหาหมอที่เป็นแบบ Urgent Care นะ ที่ตอนอยู่สมัยแบบอยู่ชิคาโก แต่อันนั้นเป็นตอนที่แบบว่ากิฟยังไม่ได้มีประกันสุขภาพนะคะ อืม แต่ตอนนี้กิฟมาอีก step หนึ่งแล้วก็คือจะมารีวิวแบบกรณีสำหรับคนมีประกันสุขภาพแล้วแบบอยู่ที่นี่แล้วไปหาหมอยังไงนะคะ ก็ถ้าไม่ได้แบบเจ็บป่วยอะไรรุนแรงเนี่ยก็จะไปที่ Urgent Care นะคะ เป็นเหมือนแบบคลินิกเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยของเครือโรงพยาบาลต่างๆ แหละอืมซึ่งเหมาะกับอะไรก็คือเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้เป็นโรคที่แบบว่า advanced มาก เป็นแบบเรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็สามารถตรวจมีอุปกรณ์ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ อืมข้อดีก็คือเราสามารถ walk in เข้าไปได้ ซึ่ง walk in ที่เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกแต่ละ Urgent Care มาตรการต่างๆเขาเป็นยังไงนะคะ อย่างกิฟเนี่ยไปที่ Overlake นะคะ Overlake ของที่นี่ก็คือเปรียบเสมือนเป็นแบบเครือโรงพยาบาลแบบ บี ดี เอ็ม เอส ของรัฐวอชิงตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบมีหลายสาขานะคะอยู่ในวอชิงตัน แล้วก็รวมถึงคลินิก Urgent Care ด้วยอของ Overlake เนี่ยก็คือเวลาเขาจะ walk in เนี่ยคือไม่ใช่แบบเดินเข้าไปเนาะ คือเขาจะต้องแบบว่าแต่ละตอนเช้าเนี่ย สมมติตื่นมา เจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ย เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา แล้วเราก็ทำการ book ว่าวันนี้เราจะ walk in เข้าไป แล้วเขาจะมี time slot ให้ว่าแบบ เออ เราจะเข้าไปสาขานี้ มีตอนเวลากี่โมงว่างบ้างอะไรเงี้ย เพื่ออะไร เพื่อที่แบบว่า โอเค จะได้ลดความแออัดของการมาที่คลินิกอะไรเงี้ยค่ะ อืม หรือถ้าบางคนอยากสุ่มดวงเข้าไปจริงๆอะอยู่ดีอยากจะเดิน walk in จริงๆเข้าไปเลยก็อาจจะได้ แต่คิดว่าน่าจะรอคิวแบบโอ้โหหลายชั่วโมงเลยนะคะ อืม เพราะว่ามันก็มี time slot ที่ทุกคนจองไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ โอเค ขั้นตอนก็คือเข้าไปเสร็จปุ๊บที่คลินิก Urgent Care นะคะ เราก็จะยื่นบัตรประกันสุขภาพที่เรามีนะคะ แล้วก็ตัว ไอ ดี card ของเราเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะหลังจากนั้นก็ take time ไม่เกิน สิบห้า นาทีประมาณนั้นนะ ตอนที่กิฟไปนะ สิบห้า นาทีนะคะ ก็คือได้คิวเวลาเราแล้ว แล้วก็เข้าไปหาคุณหมอเลยนะคะ แล้วสำหรับกิฟก็คือแบบป่วยไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจบหาครั้งเดียวจบ แล้วก็เขาก็จะให้เป็น prescription ยามาให้ แล้วเขาก็ถามว่าเราอยากอยากไปรับยาที่ไหนนะคะ กิ๊บก็บอกว่าเนี่ยขอเอา ซี วี เอส ใกล้ๆที่คลินิกนี้ละกันได้รับไปเลยนะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้ prescription มานะคะ แล้วก็ใบนี้แหละไปยื่นกับร้านขายยาที่เราเลือกไว้ว่าเราจะไปรับยานะคะ ซึ่งถ้าสมมติแบบว่าโอเคเราอะทิ้งระยะเวลาในการรับยานานหน่อย ไม่ได้ไปรับทันทีเลยอะสมมุติเราไป walk in อะเราก็ได้ยาเลยเพราะเขาเตรียมรอเราไว้แล้ว แต่ตอนนั้นอะกิฟแบบว่าหาหมอเสร็จปุ๊บไปรับยาเลยเนี่ย คือเขาก็ยังเตรียมยาไม่ทันไงเราด้วยที่แบบว่าคนก็เยอะด้วยนะคะ ก็คือขั้นตอนก็คือไปเช็คอินก่อนว่าโอเคเรามารับยานะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาบอกโอเคน่าจะรอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที <laughs> ก็ก็รอนานเหมือนกันนะ อืม ประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาถุงยานะคะ ที่เขาจะให้มาเนาะ แล้วเขาก็จะแบบมีใบเขียนอยู่ข้างหลัง อันนี้กิฟไม่ได้หันกลับมาให้ดูนะ ก็คือจะเป็นบอกว่าโอเคมันคือยาอะไร แล้วก็กินยังไงเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบ simple เลยสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ แต่ว่าขอยกตัวอย่างของแฟนกิฟนะคะ คือเขาเหมือนแบบว่าปวดท้องแบบว่าเอออาจจะมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขากินยาเองดูแลตัวเองแล้วมันไม่หายสักทีอยากส่องกล้อง อืมก็คือนัด Urgent Care เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งไปให้คุณหมอเฉพาะทางต่อ อันนี้คือจะต้องไปโรงพยาบาลแหละก็คืออยู่ในเครือ Overlake เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะบอกว่า step เนี้ยรอหมอนานมาก รอหมอสองเดือนนะคะ โอ้โห กว่าจะได้คิว อืม คือมันไม่เหมือนที่ไทยเนาะ ที่ไทยโอเค ถ้าไม่นับโรงพยาบาลรัฐบาลเนาะที่แบบคิวมันยาวแบบนี้แหละ แต่ถ้าเทียบกันกับในความเป็นเอกชนเหมือนกัน เพราะว่าโอเล็กเนี่ยก็คือเอกชนใช่ไหม อ่าเอกชนที่ไทยก็คือเราเผลอๆแบบบางที walk in ได้เลย หรือว่าจองคิวไม่ได้นานมากขนาดแบบ สอง เดือนขนาดนี้ละค่ะ อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นความ suffer นิดนึง มันไม่ได้แบบว่ามีความสะดวกสบายเหมือนที่อยู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแต่วันที่แบบโอเค เรารอครบ สอง เดือนแล้ว step นี้เราได้ไปเจอคุณหมอในโรงพยาบาลแล้ว ทุกอย่าง process มันจะเร็วมาก เพราะเหมือนแบบมันเป็น time slot ของเราอยู่แล้วอะค่ะ ไปถึงปุ๊บ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง หาหมอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อ่านทำนัดกันวันส่องกล้องนู่นนี่นั่นเลยอาทิตย์ถัดมาเลยอะไรแบบเนี้ย อืม แค่ในช่วงที่เขาบอกว่าโห หาหมออเมริกานานมากอะ่ะมันคือในช่วงของการรอพบหมอนี่แหละ แต่วันที่เราได้ไปเจอคุณหมอแล้วอะ step ทุกอย่างคือมันแบบ run so fast เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คือเนื่องจากเรามีประกันสุขภาพใช่ไหม เราก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะตอนนั้นตอนที่เราแบบไปหาคุณหมอเนาะ เพราะว่าเขาจะมีบิลมาเรียกเก็บย้อนหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งของกิฟเนี่ยเขาก็จะแบบมีให้เข้าแอปเนาะของทางโรงพยาบาลเลยว่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะว่าวันนี้คุณมาหาหมอพบเป็นอะไรได้ยาอะไรกลับไปบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ ห้า วันทำการอ่ะเขาก็จะแบบมีบิลส่งเข้ามาในแอปเลยว่าเออหลังจากที่แบบว่าหักค่าประกันสุขภาพที่เรามีเนี่ยที่เขาช่วยจ่ายบางส่วนออกไปแล้วอะเราอะเหลือจ่ายอีกเท่าไหร่นะคะ แต่ในส่วนของยาก็คือเราต้องจ่ายตรงกับคลินิกยาที่เราไปรับยานะคะ อย่างเช่นกิฟก็จ่ายกับ ซี วี เอส ไปนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่กิฟเจอมากับตัวเองเลยนะคะ ก็คือเจอแบบ step นี้แหละ แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอ่ะเพื่อนที่อยู่เมืองอื่นอยู่รัฐอื่นเนี่ยขั้นตอน process ต่างๆเนี่ยเหมือนหรือต่างจากของกิฟอาจจะต่างกันก็ได้ วิธีการขั้นตอนการรอวิธีการทำนัดหมายหรือใดๆเนี่ยอาจจะต่างกันก็ได้ ก็อยากให้เพื่อนเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยเนาะว่าเพื่อนๆอยู่เมืองไหนอยู่รัฐไหนแล้วเจออะไรมาบ้างนะคะ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้ฟังกันค่ะ ต้องขอย้ำนิดนึงเลยว่าถ้าใครอยากจะแบบไปหาคุณหมออะถ้าแบบเอ้ยมันไม่ได้เออเจนมากอะไรเงี้ยแล้วอนาคตมี plan อยากจะทำประกันชีวิตเนี่ย อยากให้ อึบไว้นิดนึงก่อน <laughs> ด้วยไม่ใช่อะไรคือแบบด้วยประสบการณ์ที่แบบว่ากิฟเป็นผู้ดูแลเป็นคนที่แบบดูแลในเรื่องของการทำประกันชีวิตขายประกันชีวิตให้กับพี่ๆน้องๆคนไทยในอเมริกานะคะ ก็คือพบมาเยอะมากเลยว่าแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยการทำประกันชีวิตเนี่ยเขาดูประวัติสุขภาพ ประวัติการขับขี่ด้วยนะ ย้อนหลังด้วยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราเคยมีประวัติอะไรมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราพบว่าเรามีประวัติสุขภาพแล้วเนี่ย อย่างเช่น บางคนเป็น sleep apnea อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะที่แบบว่าอาจจะพัฒนาไปเป็นความรุนแรงในเรื่องของมะเร็งได้ หรือเป็นเนื้องอกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราอาจจะทำประกันชีวิตเลยไม่ได้อีกแล้ว หรือรวมถึงอาจจะได้เรทสุขภาพที่ไม่ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าคุณจะได้รับเบี้ยที่ถูก หรือว่าเบี้ยที่ไม่ได้ถูกอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าสมมติแบบว่าคุณสุขภาพแข็งแรงดีมาก ไม่เคยเป็นโรคอะไรยัง หรืออาจจะมีความเสี่ยงเป็นแต่ว่าเราไม่รู้ไงเราไม่เคยไปตรวจเนี่ย ทางบันทึกทางการแพทย์มันไม่มีไงเราก็จะยังได้เรทสุขภาพที่ดีที่สุดอยู่ ก็อาจจะสามารถเป็นกรณีแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์เฉยๆว่าถ้าใครมี plan จะทำประกันชีวิตก็ ถ้ากลัวว่าแบบสุขภาพเราไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตรวจนะคะ ก็ประมาณเท่านี้แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กิฟทำคลิปรีวิวประเภทไหนอีกก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย